การ์ดอยากเล่น เอาผ้ามาให้ เอาผ้ามาให้บอกว่าเล่นกันเถอะ เล่นกับการ์ดหน่อย เห็นไหม ไม่มีใครเล่นด้วย อยากเล่น อืม <laughs> เขาไม่เล่น เขาขี้เกียจเล่น เล่นคนเดียวไปเลย ดูดูมัน การ์ด ไม่ต้องเล่น อยากเล่นมากนะ ไปหาผ้ามา เอามาให้เขาเล่น เหงาอะ หมาก็เหงา ไปเอาผ้ามาให้คน คักคักรับคักรับ เอาสักตั้งหน่อยดิ คลายเครียดหน่อย อืม อืม <laughs> เป็นยัง
เฮ้ย
ฮะ
เป็นไร เส้นพริกเหรอ
<laughs> น่าจะเส้นพริก <laughs> อยู่ดีๆก็หยุดเลยกัน เป็นไงล่ะ